โลโลทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่Yamatum Channel นะครับอันนี้คือเกม GTA 5 เมื่อกี้ฝนตกนะครับฝนตกหนักมากเลยนะครับตอนนี้ฝนเพิ่งหยุดนะครับผมซึ่งตอนนี้ทรายก็ดูดขาผมไปแล้วนะ <laughs> นะครับทรายดูดขาผมไปแล้วนะครับตีนหาย คือตรงนี้เป็นขี้โคลนเลยก็ว่าได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวละครกันก่อนนะครับเราจะมาแต่งเรือ Speeder กันนะครับ ขอเปลี่ยนตัวละครก่อนนะเช็คโมเดลไปเป็นผู้หญิง มันจะมีให้เลือกไหมเนี่ยในเนี้ย ไม่เอา ขอเลือกเป็น female แล้วก็ขอเลือกเป็น topless ครับ นี่เป็นสาวสวยแล้วกันวันนี้ มีสวยกว่านี้ป่าวะ ไม่มีแล้ว โอ้โหตูดมันเริ่มเลย ดูหน้านาง <laughs> เหมือนหมดอารมณ์จะทำอะไร โอ้โห อยากได้แบบเซ็กซี่เซ็กซี่อ่ะ โอ้โหแบบนี้ก็ไม่ไหวเอาคนนี้แหละนะครับ ขึ้นเรือกันเลยดีกว่า อันนี้จะเป็นเรือ Speeder นะครับซึ่งเป็นเรือเร็วนะครับ ที่เขาเรียกกันสปีดโบ๊ทสปีดโบ๊ทนั่นแหละอันนี้ Speeder นี่โอ้โห นี่ขนาดยังไม่ได้แต่งยังวิ่งเป็นร้อยเลยนะครับถ้าแต่งจะขนาดไหนนะฮะ มาอันดับแรกที่เราจะแต่งนะครับก็คือ เรื่องของสี เปลี่ยนล้อได้ไหมไม่ได้ <laughs> ไม่ได้นะท่านผู้ชมอย่ามั่ว มันเปลี่ยนล้อไม่ได้ เฮ้ยใครทักเรามาวะ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ดูก่อนว่าใครทักเรามา อะไรเนี่ย เป็นภาษาจีนด้วยนะ สารพัดจะเจอนะครับผม ไหนๆแล้วก็เอาสาวสวยเรามาแล้วเราขอเลือกเรือเป็นสีชมพูดีกว่าครับ ไอ้ยะฮอตพิงค์ครับผม เจ๋งๆสีที่สอง สีที่สองก็ต้องเป็นฮอตพิงค์อยู่แล้ว มี นี่ไงฮอตพิงค์ มีวินพิงค์กับฮอตพิงค์ครับ อ๋อเข้าใจละ มันมีสีในนี้ทับกันอยู่นะครับสีมันก็เลยออกไม่ค่อยสวย ต่อไป อันนี้เป็นสีซ้อน เลือกเปอร์เซ็นต์นะครับ เอา hot pink ทั้งลำก็สวยอยู่แล้วนะ เออ นั่นแหละ ไม่ต้องอะไรมาก นีออน ใส่ไม่ได้หรอก Windows Extra Turbo ครับ ใส่เทอร์โบ ป้ายทะเบียนนี่เรากำหนดได้นะ เป็น yamatum แล้วป้ายทะเบียนเรือมันอยู่ไหนวะ ไม่เคยเห็นวะ <laughs> เออ สาใส่นะครับ เดี๋ยวเราลองไปวิ่งเล่นกันดูก่อน เปิดไฟด้วยอ่ะ อันนี้ใส่เทอร์โบไปแล้วครับ โอ้ยวิ่งได้100 กว่านิดนึงนะฮะ แค่นิดเดียวไม่เป็นไร โอ้โห นี่ขนาดยังไม่ได้อะไรนี่ก็แรงอยู่แล้วนะเนี่ย โอ้ยเจ๋งครับท่านผู้ชม โอ้ยแน่นอน เรือเราก็สีชมพูอ้อยเลยฮะ โอ้โห โอ้โห ให้คลื่นมันสูงกว่านี้ดีกว่า ไปที่สภาพอากาศนะครับ เลือกคลื่นให้มันสูงขึ้นกว่าเดิม โอ้โห ไม่ไหวมั่งแบบเนี้ย อือหือ ท่านผู้ชม <laughs> สูงขนาด โห เอ๊ะ ตรงนี้คืออะไรเนี่ย ตรงนี้มันตื้นหรือเปล่า โห คลื่นสูงมากครับ โห แล้วดูเรือลำนั้น เจอสภาพอากาศแบบเราด้วย เฮ้ย มันจะไม่สนุกว่ะ มันต้องเอาแบบ พายุฝน สโนว์ เหรอ ทันเดอร์ นี่ อือหือ โอ้ย โหดเกิน มันจะโหดไปแล้ว โอ้โห น่ากลัวมากครับ โอ้ ถ้าผมออกทะเลแล้วเจอคลื่นสูงขนาดนี้ แล้วก็ฝนตกฟ้าผ่าขนาดนี้ก็ตาย แต่แน่ๆ อือหือ โอ้โห เฮ้ย น่ากลัวว่ะ <laughs> เฮ้ย จากจะเล่นแบบสนุกสนุกกลายเป็นน่ากลัวแล้วครับ เฮ้ย จริงนะเนี่ย ผมว่ามันน่ากลัวนะ เอา ติดปะการังซะแล้วเมื่อกี้ เฮ้ย ไม่เอาอ่ะ แม่งโคตรน่ากลัวเลย <laughs> นะฮะ เปลี่ยนเอาแค่ฝนตกก็พอละอ่ะ ถ้าเป็นอันนี้ล่ะ โอ้โห ผมว่าคลื่นมันเริ่มสูงไปแล้วครับ เอามันลงมาหน่อยดิ สูงไปก็ไม่ดีนะครับ เคลียร์ Extra Sunny เนี่ยเป็น Extra Sunny ก็ได้นะครับ แค่นี้ก็เล่นกันมันแล้ว นี่ เฮ้ย นั่น Speeder หรือเปล่า น่าจะไม่ใช่นะครับ แต่ก็อาจจะเป็นเรือเร็ว ใช่ไหมครับ ทักทายหน่อย ทักทายด้วยกระสุนปืนนะผม มาอันดับต่อไปครับ เราจะทำให้เครื่องมันแรงกว่าเดิมนะครับ นี่ เปลี่ยนเป็น100โอ้โห แทบจะบินกันเลยทีเดียว วิ่งไปถึง120เลยครับ140ด้วยซ้ำ เดี๋ยวเราขอ ทดสอบก่อนนะ ว่าเรือเราจะแรงแค่ไหน เอาคลื่นออกได้ไหมเนี่ย ลมนี่ก็ คือ ปรับไปเลยอะ นี่ครับ มาลองกันดูซิว่าเรือเราจะแรงแค่ไหน โหวิ่ง200กว่าครับ โอ้ย200กว่านี่ใช่เล่นๆนะเนี่ย อ้วกแตกเลยทีเดียว เฮ้ยมันยังแรงไม่พอ มันยังแรงไม่พอ เอาให้มันแรงกว่านี้ครับ เพิ่มสูตรไปอีก1ตัว เอ้ยโอ้โห โอ้โหแรงโคตร เป็นไงท่านผู้ชม400กว่า เฮ้ยจมจมจมโอ้โห โคตรแนวอ่ะ นี่ นี่ สุดยอด โอ้โหคือเรือโดดครับเรือโดด เรือโดดกันเลยทีเดียวนี่โอ้โห นี่ โคตรแนวอ่ะเป็นไง สุดยอดครับ โอ้โหเจ๋งเวอร์ โอ้โหเริ่มละเริ่มควบคุมอะไรไม่อยู่แล้วครับ โอ้โห ปิดวิทยุก่อน เดี๋ยวจะลองดูนะครับผมจะข้ามไอ้นั้นได้หรือเปล่า จังหวะนี้ครับโดดข้ามโอ้โห สบายสบาย ชิวๆนี่โอ้ย จมน้ำแล้วก็งัดขึ้นมาครับ นี่ โอ้ยแน่นอนครับ นี่ โอ้โหโคตรแนวครับ โคตรแนวโอ้ยลง ร่องพอดีเลยเมื่อกี้ โอ้เรือนี่ ถ้าไม่ลงน้ำนี่ทำหาอะไรไม่ได้เลย เออได้แล้ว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 แต่เลี้ยวไม่ได้วะ โอเค มาไปลุยกันต่อ โอ้โคตรแรงอ่ะ แน่นอน <laughs> แรงมากครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ที่ไกลที่สุด เราจะออกจากเกาะนี้กัน ดูซิว่ามันจะไปได้ไกลสักแค่ไหน ไปครับ ไปด้วยความรวดเร็วครับผม นี่ครับ ไปด้วยความรวดเร็วบอกแล้ว ไปด้วยความรวดเร็ว คือถ้าตัดภาพฉากมาตรงเนี้ย คือมันไปด้วยความรวดเร็วเลย หนุนปิ้วไปนู่นเลย ตอนนี้เราออกจากแมปมาไกลมากเลยนะครับ ดูซิว่ามันจะไปไกลสุดได้เท่าไหร่นะครับ โอเคไกลสุดแล้วครับผม ไกลสุดนี่เรือก็จะจมครับ เรือจมอย่างเดียวไม่พอเนี่ยครับก็ คือเรือมันพังด้วยแล้วก็จมด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ใต้น้ำซึ่ง ห่างจาก แผนที่เยอะมาก นะครับ ไม่มีขึ้นในแผนที่แล้วด้วย อ๋ออยู่นี่นี่ เห็นไหม สังเกตเราจะอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งเราออกมาไกลมาก เฮ้ยเราก็ไม่ไกลมากเท่าไหร่หรอกนะ กดในตัดก็ไม่ไปด้วยนะครับ อ่ะเราจะมาลองดูว่า <laughs> มันจะจมไหมเนี่ย มันจมนะ แต่มันจมแบบค่อยๆจม เออ เจ๋งเจ๋ง เป็นการไม่ให้ผู้เล่น ไปไหนครับ เรือจมได้แค่นี้ด้วยวะ ไปไปขึ้นไปข้างบนกัน โหปลาหาอะไรวะเนี่ย โหออกมาไกลมาก มีฉลามด้วย เลือกเป็นมีด พร้อมที่จะลุย ฉลาม <laughs> ไม่ฆ่าเจือนซะดีๆ จวก เฮ้ยมันหนีเราอะ แทงมัน อุ้ยไม่โดน อุ้ย จวก ไม่โดน ได้แค่มีดด้วยวะ เดี๋ยวต้องเอาเรือมาก่อนเดี๋ยว เอาเรือนี้ก็ได้ เฮ้ยกูจะโดดลงไปทำไมวะ เอ้า เรือจมอ่ะท่านผู้ชม ถ้าไม่งั้นก็ เอานั่นไงฉลามกัด แอะ ตายไหม ตายไหม ตาย <laughs> ถ้าตายน่าเกลียดมาก <laughs> โอเคครับ วันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการแต่งเรือ Speeder นะครับผม ก็ถ้าใครดูสนุกดูชอบสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย see you again.